เนี่ยครับหลุมศพเข้าอีกโรงหนึ่งนะฮะแล้วก็ทดไว้อยู่ข้างบนนะท่านผู้ชมแล้วเรายังไหลวายอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมบอกเลยว่านี่มีหมื่น คำเตือนวิดีโอนี้จะทำมาเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชม อะฮัมโยโย่หวัดดีวัยรุ่นเมกานะครับหวัดดีวัยรุ่นดูไบแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้นะฮะผมจะพาทุกท่านแนะนำกับเกมสล็อตใหม่ค่าย พี พี นะครับหรือ Pragmatic จริงๆก็ไม่ใหม่แล้วนะเกมนี้มันก็คือเกม Dead of Daylight นะไม่มี Light นะ Dead of Day เฉยนะท่านผู้ชมก็คือมันจะเป็นแนวจริงๆเป็นแนวซื้อฟีเจอร์นะครับก็สามารถกดซื้อได้เลยแต่ว่าเราก็จะมาลองเชิญกันก่อนว่ามันจะเป็นสล็อตแตกดี สองพันยี่สิบสอง ตรงไหนนะครับเข้าข่ายคอนเทนต์เราหรือเปล่านะครับก็วันนี้มาด้วยทุนทั้งหมดนะครับ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับก็จะมาจัดให้ทุกท่านดูว่า Dead of Day เนี่ยมันจะดีจะเจ๋งจะแรงสักแค่ไหนนะครับก็จัดกันไปเลยนะฮะก็ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมได้เล่นไปในทางด้าน ของ พี จี Slot นะครับเกม Farm Invader นะครับก็คือเกมสล็อตน้องงัว ยู เอฟ โอ นั่นเองก็สามารถกดไปดูนะครับได้ที่ลิงก์มุมบนด้านขวามือเลยนะโอเคสำหรับเกมนี้เนี่ยอ่าเราจะสังเกตนะครับว่าถ้าเราเก็บหลุมศพได้ไอ้สัญลักษณ์โลงศพที่มันเป็นคำว่า Y ฮะมันมันจะสุ่มเสกนะครับเสกไอ้ Y เป็นแถวยาวๆอย่างเงี้ยแล้วมันจะไหลออกมาไหลเรื่อยๆครับผมก็ น่าเห็นไหมมีโอกาสที่เราเราเราจะได้ไหลยาวๆกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าโชคดีหรือโชคไม่ดีนะฮะก็จริงๆไอ้ตรงเนี้ย มันมันมันไม่กำหนดนะว่าเราจะได้กี่ครั้งแต่ว่ามันจะไหลออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมโอเคอย่างนี้นะฮะ Y ก็จะผุดออกมาแล้วถ้าเกิดว่าเราเก็บไอ้สัญลักษณ์ โลงศพได้ก็คือมันก็จะไหลยาวไปเลยนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะดีสักแค่ไหนกันเชียว โอเคกีตาร์มาดีกีตาร์ ไม่มานะฮะนี่อย่างนี้นี่เห็นไหมสัญลักษณ์ Ripper นะฮะลงลงศพลงศพ Ripper เนี่ยอ่าแล้วก็แล้วมันก็จะทดไว้อยู่ข้างบนนะฮะอ่าคราวนี้มันจะสุ่มวายออกมาเป็นแถวอย่างนี้ยาวท่านผู้ชมคือถ้ามันไปอยู่อันขวาสุดเนี่ยแสดงว่าเราได้หมุนชัวร์ๆครับอีกสี่ครั้งแต่ถ้าเกิดว่ามันมาอยู่ ประมาณสักแถวแรกๆแถวที่สองเนี่ยคือแบบเราต้องลุ้นเราต้องเสี่ยงดวงครับอันนั้นค่อนข้างค่อนข้างเสี่ยงนะนี่อย่างเงี้ยได้ได้เบิ้ลไว้โอ้โหเรามีเก็บในสต็อกในกระเป๋าอีกยาวไกลนะครับท่านผู้ชมโอเคถือว่าแบบเป็นโชคดีมากเลยนะตอนนี้ ได้ไหลรวยๆยาวๆโชว์ท่านผู้ชมกันไปนะครับก็ถ้าใครอยากมีเกมดีๆเล่นอย่างนี้นะครับก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยท่านผู้ชมนะเรายังมีโบนัสมากมายรอท่านผู้ชมอยู่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามไปในทางด้านของ ไลน์ แอดเขาได้เลยนะฮะเนี่ยครับหลุมศพเข้าอีกโรงหนึ่งนะฮะแล้วก็ทดไว้อยู่ข้างบนนะท่านผู้ชมแล้วเรายังไหลวายอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมบอกเลยว่า ดีไม่ดีดอกนี้มีหมื่นกว่าแน่นอนนะครับผู้ชมนะมีข้าราชการชั้นผู้น้อยกันเลยทีเดียวนะครับคูณเจ็ดแล้วนะตอนนี้ แล้วมันจะไหลไปเรื่อยๆไม่มีหยุดนะท่านผู้ชมเนี่ยวายมันจะสุ่มเสกออกมาเรื่อยๆนะครับโอเคก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะท่านผู้ชมนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะผมเห็นมีหลายท่านนะบางท่านก็รับชมแบบผ่านๆนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับพี่น้องชาวไทยนะฮะว่าสล็อต PP สองพันยี่สิบสองเนี่ยเกมนี้ยังน่าโดนอยู่หรือเปล่านะฮะ ห้าพัน บาทแล้วนะท่านผู้ชมเราจะได้ไหลกันหรือเปล่านะฮะครั้งสุดท้ายเสกออกมานะครับเป็นวายช่องที่สี่นะ มาด้วยสัญลักษณ์ <laughs> ไข่เขย่านะฮะผมรู้แค่ว่ามันจะมันจะเคาะแล้วมันจะดังชิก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 นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ หกพันหนึ่งร้อยสิบสี่ บาทโอเคอยู่โอเควายเข้ามาไหมไม่มานะฮะอีกสองครั้ง อีกครั้งหนึ่งนะฮะกีตาร์สวยอยู่ครับจังหวะนี้โอเคกีตาร์แพงนะท่านผู้ชมก็เรียกได้ว่างดงามกันเลยทีเดียวนะครับก็ฝาก ฝากด้วยนะท่านผู้ชมนะฝากด้วยนะใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะก็สามารถกดสมัครไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะท่านผู้ชมนะสมัครง่ายเพียงแค่ใช้เบอร์โทรศัพท์เท่านั้นเองนะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนของเราด้วยเนาะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อๆไปนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ See you next day กูพูดอะไรของกูวะ See you next day แล้วเจอกันครับ